สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับคลิปพิเศษคลิปนี้ เป็นคลิปทำนายดวงชะตาครึ่งปีหลัง สองห้าหกสาม ของชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการทำนายเหตุการณ์หลักๆ ของภาพรวมกว้างๆ ของดวงชะตาครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีกรกฎ ซึ่งจะโฟกัสไปที่การโคจรของดาวใหญ่ๆเป็นหลักนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านที่เข้ามาชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำ มักจะเป็นคนรอบคอบ เยือกเย็น อุปนิสัยร่าเริง บางครั้งจะไวต่อความรู้สึกและอ่อนไหวได้ง่าย เป็นคนรักความสะอาด รักความสวยงาม ช่างเลือก และมีความละมุนละไมนะครับ ในบางครั้งก็มักทำตามอำเภอใจ แต่ก็ชอบเป็นผู้ที่จะดูแลและเอาใจใส่คนรอบข้าง และครอบครัวเป็นอย่างดีนะครับ ในครึ่งปีหลัง สองห้าหกสาม นี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีแนวโน้มดวงชะตาเป็นเช่นไร เชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ช่วงระหว่างวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม ดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ท่านควรหมั่นดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับ มีแนวโน้มที่จะเกิดความเจ็บป่วยที่จะรักษาได้ยาก อีกทั้งจะมีเหตุให้คิดมากวิตกกังวลในเรื่องวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ดังนั้นท่านจึงต้องต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆอย่างหนัก แต่ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ทีละเล็กทีละน้อยนะครับ สุดท้ายแล้ว ท่านจะสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคได้ในที่สุดนะครับ ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ราศีธนูเป็นภพอรินะครับ ในภพนี้กำลังของดาวพฤหัสจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อย อาจจะส่งอิทธิพลให้ท่านมีเหตุให้ต้องเกิดความคิดเห็นขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชา หรืออีกในหนึ่งจะหมายถึงผู้ใหญ่อาจจะไม่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเหมือนแต่ก่อนก็ได้นะครับ ในด้านการทำงานก็ควรที่จะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะอาจจะผิดพลาดและนำมาซึ่งปัญหาและอุปสรรคนำมาซึ่งความขัดแย้งในภายหลังได้นะครับ ในช่วงวันที่ สิบ กันยายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เป็นช่วงเวลาที่ดาวราหูโคจรเข้าในราศีพฤษภ เมื่อราหูโคจรเข้าในภพลาภะ ซึ่งนับว่าเป็นเรือนชะตาที่ดีนะครับ หลังจากที่ชาวกรกฎพบเจอความวุ่นวายและปัญหามาเป็นเวลานาน นับจากนี้ไปก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านได้ชื่นใจกันบ้างนะครับ ท่านมีโอกาสที่จะได้พบกับความสำเร็จ มีโชคดีเกินความคาดหมายเลยนะครับ ท่านจะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุน และบางท่านจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนฝูงคนรอบตัวเป็นอย่างดี ส่วนท่านที่ทำการค้าการขาย ก็จะเริ่มเห็นช่องทางที่ดีในการที่จะทำกำไรให้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ การเดินทางติดต่อธุรกิจก็จะประสบผลสำเร็จดีนะครับ บางท่านจะได้ลาภจากงานเก่าๆ หรือผลประโยชน์เก่าๆที่เคยทำไว้ อาจจะเป็นเงินปันผลจากการประกันชีวิต หรือการประกันภัยก็เป็นได้นะครับ บางท่านก็จะได้เงินจากมรดก รวมไปถึงการได้เงินคืนด้วยนะครับ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรในราศีมังกรตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนอริและสุภะโคจรในภพปัตตนิได้มาตรฐานเป็นนิจ การเป็นนิจของดาวพฤหัสบดีจะเป็นผลดีแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ อาจจะไม่หวือหวามากนัก ในด้านความสัมพันธ์กับเรื่องคู่ครองหรือเพศตรงข้าม หุ้นส่วนธุรกิจ ก็ยังจะดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับ บางท่านมีเกณฑ์ในการติดต่อสร้างสัมพันธ์กับคนต่างถิ่นต่างแดน ในส่วนของคนโสดก็มีโอกาสจะได้เจอกับคู่ครองคนรักและสมความปรารถนาในช่วงนี้ ท่านที่คบกันมานานแล้วก็มีโอกาสสูงมากนะครับ ที่จะได้มีพิธีมงคลสมรสในช่วงเดือนนี้ ในเรื่องการทำงาน ท่านก็มีแนวโน้มที่จะขยับตัวดีขึ้นนะครับ บางท่านอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในองค์กร จะเริ่มมีโชคทางการเงิน ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้ความเมตตา และให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีด้วยนะครับ ในช่วงครึ่งปีหลัง ชาวลัคนาราศีกรกฎ ควรระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ และความปลอดภัยในการเดินทางด้วยนะครับ และผมยังไม่แนะนำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทางการพนัน หรือนั่งรอโอกาสไปวันๆนะครับ ท่านควรใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองในการแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง ท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องต่อสู้และแข่งขันจึงจะประสบความสำเร็จนะครับ และนี่ก็คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็หวังว่าจะสามารถใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาและวางแผนในการดำเนินชีวิตของท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน มีความสุขและประสบแต่ความโชคดีทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ